Times that. Okay.
สบายดีทุกคนมาพ้อกับเอมี่คนเก่าคนเดิมคลิปวิดีโอนี้ก็เป็นคลิปวิดีโอที่ต่อจากคลิปที่แล้วเนาะหลังจากที่เอมี่กับพ่อใหญ่เฮาก็พากันเดินทางมาฮอด London แล้วก็เก็บข้าวเก็บของเช็คอินเข้าที่พักให้มันเรียบร้อยแล้วหลังจากนั้นพ่อใหญ่ก็สิพาเอมี่ออกไปหาย่างเลาะเล่นเนาะหั่นล่ะก็ตื่นเต้นทุกคนก็เป็นครั้งแรกที่เอมี่ก็มาเที่ยว London นี่ก็ได้หั่นล่ะโซนแรกที่พ่อใหญ่พาเอมี่มาเราก็ขอว่าขออนุญาตย่างไปโซนแถวมหาลัยก่อนเด้อพอดีว่าพ่อใหญ่เราก็ค่อนข้างแบบอินกับในเรื่องแบบว่าการศึกษาหั้นนะทุกคนเราก็เป็นเด็กเรียนแน่หั้นล่ะพ่อใหญ่ก็ได้แฮ่งมาประเทศอังกฤษแบบนี้เราก็แฮ่งแบบว่าอินเนาะคือประเทศอังกฤษบักหลายๆเมืองเนาะก็มีโรงเรียนแบบมหาลัยแบบมีชื่อเสียงหั้นล่ะข้อยก็ว่าก็บ่เป็นอิหยังก็ไปหาย่างเลาะเล่นไปเนาะแนวเรามาเที่ยวหั้นนะทุกคนมีบ่อนใดที่แบบว่าเป็นตาเที่ยวเป็นตาย่างเราก็เราก็ไปหั้นล่ะเราก็มีเวลาบักหลายๆจั่งซี้นะแล้วก็โซนที่เราอยู่นี่ก็เป็นโซนที่แบบว่าค่อนข้างแบบจุดใจกลางเมืองหั้นนะทุกคนสิย่างไปทางใดก็ก็สะดวกก็สบายเนาะตอนแรกพ่อใหญ่เลาก็ถามเอมี่ว่าอยากไปทางใดอยากไปเที่ยวทางใดก่อนบ่หั้นนะข้อยว่าก็บ่เป็นอิหยังดอกก็แบบว่าย่างไปโลดบ่อนใดมันก็เป็นตาเที่ยวเบิดหั้นล่ะแนวเรามาครั้งแรกเนาะทุกคนเนาะเออหั้นล่ะแล้วก็อันตอนแรกพ่อใหญ่เลาก็อยากพาเอมี่แบบว่านั่งรถบัสรถนั่งรถบัสรถทัวร์แบบว่าแบบชมบ้านเมืองเพิ่นไปเนาะแต่ว่าข้อยบ่เป็นหยังข้อยอยากย่างก่อนหั้นล่ะหั้นล่ะเราก็พากันย่างมาเนาะทุกคนโซนนี้ก็สิเป็นโซนแบบว่าไชน่าทาวน์ป๊าดป๊าดทุกคนก็คือสิรู้เนาะร้านอาหารการอยู่การกินนะหลายแท้หลายว่าทุกคนแต่ว่าเอมี่ก็มาสังเกตเบิ่งว่าไชน่าทาวน์นี่ก็บ่ค่อยใหญ่ปานใดเนาะแต่ว่าก็บ่เป็นอิหยังดอกแต่ว่าในโตเมือง London นี่มันใหญ่อยู่แล้วทุกคนบ่อึดแต่บ่อนสิย่างบ่อึดแต่บ่อนสิไปหั้นนะทุกคนคือแบบว่านอกจากแบบบ่อนย่างบ่อนแบบเอ่อให้ให้เที่ยวแล้วหั้นนะทุกคนร้านอาหงร้านอาหารร้านดังดื่มแหล่งชอปปองชอปปิงนะทุกคนแบบว่ากะป๊าดแบบเป็นตาสะออนเด้ทุกคนคือแบบว่ามันก็มีถนนอีกถนนเส้นหนึ่งเนาะก็เป็นย่านแบบว่าหลายๆคนก็คือสิรู้จักแล้วแหละคือแบบ Oxford Street หั้นนะทุกคนร้านชอปปิงเสื้อผงเสื้อผ้าอิหยังน่ะแบบติดๆๆๆกันไปเลยแต่ว่าเอมี่ก็บ่ได้ถ่ายอิหยังดอกเพราะว่าข้อยก็บ่ได้อินกับจุดนั้นหั้นนะทุกคนหั้นล่ะเราก็พากันย่างบักโดนๆทุกคนบัดนี้ข้อยก็เลยแบบว่าย่างบ่ไหวแล้วพ่อใหญ่ข้อยก็เมื่อยเราก็เลยพากันแบบว่านั่งแท็กซี่ไปเนาะบัดนี้นะเออก็สิพากันแบบไปหาแบบกินข้าวหั้นล่ะทุกคนแต่ว่ามา London นี่ก็แบบรถสาธารณะนะโคตรสะดวกสบายเลยทุกคนเทิงแบบรถเมล์รถไฟแล้วก็รถใต้ดินแล้วก็แท็กซี่นี่ก็แบบมีตลอดเลยทุกคนแบบบ่จำเป็นแบบต้องออเดอร์เพิ่นก่อนหั้นนะบ่จำเป็นคือแบบคือจั่ง Uber นี่เราก็จั่งแบบว่าเบิ่งแอปเบิ่งหยังไปเนาะอันนี้บ่เลยทุกคนแบบว่าเอิ้นโบกเอาเลยหั้นนะโคตรสะดวกเนาะเออในความรู้สึกของเอมี่หั้นล่ะก็ย่างมาอัน แถวนี้ก็เห็นแบบว่าบาร์เบียร์เนาะก็ค่อนข้างแบบว่าคือเป็นตาสนใจแท้หั้นล่ะตอนแรกก็สิคิดว่าเข้าไปหานั่งดื่มก่อนหั้นนะแต่ว่าคนน่ะหลายแท้หลายว่าทุกคนนักท่องเที่ยวก็หลายหลายหั้นแหละบัดนี้เราก็เลยพากันแบบว่าย่างเมื่อยแล้วเนาะก็เลยพากันแบบมาหากินข้าวเนาะมื้อนี้เราก็พากันกินอาหารจาเมกาเนาะเป็นอาหารแบบว่าอันคาริบเบียนหั้นนะทุกคนคือแบบว่ากินอย่างอื่นเราก็กินมาหลากหลายแล้วหั้นนะก็เลยแบบว่าอยากลองแบบสิ่งใหม่ๆเนาะเอมี่ก็เป็นแบบนี้อยู่แล้วหั้นนะแบบสิ่งใดบ่เคยกินเราก็ต้องลองหั้นนะข้อยก็ว่าก็บ่เป็นอิหยังข้อยก็บ่เคยกินหั้นนะกินไปแล้วนะก็แซ่บเด้ทุกคนเบิ่งเอาน่ะจักแซ่บบ่แซ่บอาหารแบบเราสั่งมาอันเอ่อรอบแรกหั้นนะจนว่ากินเบิดเนาะอันนี้ก็สิเป็นอาหารหลักของเอมมี่เนาะเอ่อแบบก็สิมีแบบว่าพวกอันอันนี้ก็สิเป็นรวมเนาะก็สิมีไก่มีหมูแล้วก็ซี่โครงหมูแล้วก็แลมไปนำเนาะเพิ่นก็เป็นแบบอาหารปิ้งย่างแหละแต่ว่าอาหารของพ่อใหญ่มื้อนี้เลาก็สิกินแบบว่าแบบแบบเครื่องเทศอิหยังหลายๆหั้นนะทุกคนแต่ว่าอาหารประเทศนี้นะรสชาติแบบว่าแบบแบบจัดจ้านเนาะในความรู้สึกของเอมี่แล้วแบบข้อยก็ซิมของพ่อใหญ่นะก็คล้ายๆคือแบบว่าอาหารอินเดียเนาะเลาก็กิน lamb หั้นล่ะทุกคน lamb curry หั้นล่ะเออแต่ว่าก็แซ่บทุกคนกินเข้าไปแล้วก็แซ่บทุกอย่างเลยแม้แต่กล้วยกล้วยที่ทอดเนี่ยนะก็ยังแซ่บหั้นน่ะก็กินกับข้าวกับหยังไปเนาะแต่ว่าเผ็ดเด้ออาหารของพ่อใหญ่หั้นน่ะทุกคนก็กินไปมื้อนี้ก็ได้ทุกคนอยู่ในอาหารอยู่ในร้านอาหารนะก็สิตกแต่งแบบว่าเป็นตานั่งเนาะทุกคนแล้วสาวๆอยู่ข้างหลังนะก็แบบหน้าตาดีหน้าตาดีแต่ว่าเอมี่ก็บ่กล้าถ่ายเอาเพิ่นเนาะทุกคนนั่นน่ะมื้อนี้ก็กินไปแต่ว่าข้อยก็กินบ่เบิดทุกคนก็เลยแบบว่าห่อกลับบ้านมื้อนี้ก็ได้ห่อกลับที่พักของเราซะดอกหั้นน่ะกินข้าวเสร็จแล้วเราก็เลยพากันแบบย่างเลาะหน่อยหนึ่งแล้วก็ซื้อซื้อของซื้อน้ำซื้ออิหยังกลับที่พักนะแล้วก็พากันนั่งแท็กซี่กลับมื้อนี้ก็ได้ทุกคนหั้นล่ะคลิปวิดีโอของเอมมี่มื้อนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อบ๊ายบาย